Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Rainbow Six Mobile กันอีกแล้วโคตรโหดโคตรตรึงโคตรอันตรายนะครับพี่ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในเซิร์ฟที่เป็นเซิร์ฟ soft launch นะท่านผู้ชมนะในส่วนของเซิร์ฟแคนาดานะ วิธีดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะโคตรโหดโคตรตรึงโอ เคมา
Get a breach charge on that window.
เราจะทำการวางระเบิดนะคนดูระเบิดหน้าต่างนี่เป็นในส่วนของ
We got places to be.
tutorial นะครับรอบนี้ก็ทำมาดีนะ ไม่ค่อย ping อะไรเท่าไหร่แล้วนะท่านผู้ชมนะ
Bad guy spotted.
มาแล้วว่า
Take him out.
เอ้ย เอาว่ะเอาว่ะยิงใช่ไหมยิงหัวใช่ไหมออกมาจุดนี้โอเค แล้วก็ take down เอ๊ โคตรล่อโคตรตรึง
Now that's how you make an entrance.
วุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ อยากเปิด อยากเกิดแต่เปิดผิดคน ไปดิเราที่นี่ให้ไปตรงไหน ยังไงครับอ้าวไปไม่ได้โอเคโอเคเดินได้แล้วยังรอยังเท่ยังตรึงมาตรงนี้หน่อยนะครับฟืบอ๋อใช้โดรนโอเค got it โดรนกดอะไรวะ
Time to break out the fancy toys.
ผมจำไม่ได้ผมตั้งปุ่มไว้แบบไหนวะ กดเลข5หรือเปล่าใช่ไหม แป๊บนึงนะคนดูโอเคเราเปิดโดรนมาได้แล้วคนดูนี่โยนโดรนเข้าไปหน่อยครับน้องโคตรตรึงเลยครับฟูเอาไปตรงไหนให้ไปตรงไหนอ๋อโอเคมาตรงนี้ใช่ไหม นี่โกโดรนนะครับให้เดินมาตรงนี้นะ ถึงจะจัด ไป เอสเอาว่ะ โอเค active
Objective spotted, and it's got a babysitter.
กดสแกนครับ scan the area
Should have picked a sturdier wall to hide behind, buddy.
โคตรหล่อโคตรตรึง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยฮะคนดูนะ มันให้ยิงมุมไหนวะมุมนี้ใช่ไหมโอเค เอาไม่ใช่แม่งผิดทาง what the fuck ตรงนี้ตรงนี้ ยิงทะลุเข้าไปเลยนี่ ยังหล่อยังตรึงเอาว่ะเอาว่ะ โอเคมาตรง
The container's in the next room.
จุดนี้นะครับ
You know what to do.
ทำการทุบอันนี้แน่นอนเลยนะ เอ้ย ไป ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เปลี่ยนเป็นค้อนครับฟาดหัว เข้ามาตรงนี้กระโดด spacebar เข้ามา
Secure this room and drop anyone that tries to stop you.
Security นะครับคนดูนะ มาดิมาดิ ยิงเลยครับหัวแตก โคตรหล่อโคตรตรึง
Container secured. Amazing work, operator.
เรียบร้อยครับ คนดู
I can see why Team Rainbow brought you aboard.
ตึงจัดๆเลยครับฟรู เฮ้ยโหดอยู่นะโหดอยู่นะพี่โคกนี่ใช้ได้อยู่นะคนดูนะ easy เฮ้ มาว่ะมาว่ะอันนี้พี่ก็เล่นบนมือถือ Lenovo Legion Duel 2 นะคนดูหน้านี้นะครับ
Hostiles are inbound to capture our biohazard container.
ถือว่าเป็นมือถือที่แรงอีกเครื่องหนึ่งเลยนะครับ
We can't let that happen.
ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับเจ้าตัวมือถือเครื่องนี้นะครับมามันให้เล่นแล้วว่ามันให้เล่นแล้วว่าคนดู ยังรอยังเท่ยังตรึง มาตรงไหนจุดนี้ใช่ไหม โอเค ทำการกลาง reinforce อันนี้ tutorial นะมันจะมีฝ่ายป้องกันกับฝ่ายโจมตีนะครับมา
This room looks mighty vulnerable.
กลาง reinforce จุดนี้หน่อย โอเค barricade เขาเรียก barricade reinforce มันเมื่อกี้ reinforce ตรงที่กำแพงโอเค skill ตรงนี้นะครับ ติดไว้นะอันนี้มันเป็นระเบิดนี่ว่านี่
They can trap by a doorway or window for good measure.
ระเบิดโนตรึงเอ้ยรอบนี้ทำมาดีว่ะไม่ค่อย lag นะคนดูนะรอบที่แล้วแม่ง
Hostiles are making a play for the CEO's office.
lag จัดๆบอกเลย lag โคตรๆเอาดิเอาดิ
Keep them away from the container.
มาว่ะมาว่ะ มาว่ะสวย นี่เป็นไงล่ะโคตรหล่อโคตรตรึง เจดเอาว่ะ ลิงครับ ดูที่มันจะมามุมไหน hold focus อ๋อ กด hold focus ได้นะครับมันจะเป็นการแบบว่าล็อก
They're coming through the wall.
scope ไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่นโพด อันหนึ่งมาหนึ่งเพื่อน สวย สวย โคตรหล่อโคตรตรึงดูกล้องนะฮะท่านผู้ชมนะ
Access the security camera feed.
นี่อันนี้คือดูกล้องนะครับ God Camera
Hostile spotted. They've got no idea what they're walking into.
นี่ไงนี่ไง ไงกด G นะเพื่อ สแกนเราจะได้รู้นะครับ ว่าใครมาโอเคอยู่มุมไหน หัวแตก ติงจัดจัด มาดิมาดิ
Welcome to Team Rainbow.
เรียบร้อยครับ จู ฮู้
I can't wait to see what you're capable of.
หลายคนบอกว่าพี่ โค้ได้โหดเกินปรุยมุยอ่ะแน่นอนครับน้องไม่ต้องโม้หรอกพี่มาทุกวัน <laughs> โคตรโหดโคตรตรึงไม่ดึงได้ไง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโหมดเขาเรียกอะไรนะโหมดปกตินะครับไม่ใช่ปกติไอโหมดเล่นแบบปกตินะที่จริงมันมี team deathmatch ด้วยนะรู้สึกว่ารอบนี้เขาจะมีแบบ มีซื้อตัวละครด้วยนะใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนนะครับว่ามันยังไงนะฮะ น้องๆ เฮ้ boy Yo yo อันนี้คือเสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอเล็กงักปุ๊บเบาๆก็กลายไปเจ็กวักก็ไปตั้งใจฟัง ดูดิดูดิรับของก่อนนะครับเชฟตัวละครมา มันมี cutscene มาใหม่นะนี่ตัวละคร cutscene อย่างงี้เฮ้ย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  นี่เปิด นี่ แทชเชอร์แทชเชอร์ เอาว่ะเอาว่ะ Continue โอ้ยได้ตัวลุกมาใหม่ด้วยอันนี้ตัวลุกเหรอวะ ถ้าเราซื้อถาวรมันน่าจะซื้อได้นะ ผมว่ารอบนี้นะครับ อันนี้เป็น soft launch แล้วนะ เปิดทีละประเทศนะครับท่านผู้ชม ยังไม่เป็น global นะครับ มันทดสอบแต่ละประเทศอยู่นะฮะ จริงๆเกมนี้มันเปิดมา อันนี้เป็นรอบที่3นะ ถ้านับได้นะครับ จะเป็นรอบที่3นะที่ได้ทดสอบเล่นนะครับ คือก่อนหน้านั้นนี่ก็จะมีเป็นช่วงเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ เดือน6นะครับ เดือน5เดือน6ปีนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เดือน8นะครับ เดือน9เดือน9มาแท็บไฟล์ครับไป โคตรหล่อโคตรตรึงไม่ดึงได้ไงจุกุ มาแล้วว่ามาแล้วว่าค้นหาแมทเจอแล้วนะครับ นี่มันก็จะมี2ฝั่งนะคนดูนะเป็นเกมแนวยิง FPS Tactic นะครับ มี ทีมโจมตีกับทีมป้องกันนะครับ นี่เราอยู่ฝั่งไหนวะเราไม่ตั้งชื่อเลยนี่หว่า เว้ยรอก่อนรอก่อนคนดู มาแล้วว่ามาแล้วว่าเลือกตัวหน่อยนะครับโอ้เราได้ทัชชื่อมาไม่มีตัวอื่นเลยนะครับโจมตีเราโอเคตัวนี้กับตัวนี้ครับ นี่ทัชเชอร์ select โอเคเรียบร้อยก็กดเลือกไปแล้วไง มึง ping หรือไงนี่เกมเนี่ย <laughs> มึงกลัวเซิร์ฟแตกเหมือนรอบที่แล้วชิบหายคนดู นี่ฝั่งเรากำลังเลือกตัวนะฮะ เอามาเลยครับพี่เอามาเลยครับพี่ ตัวตรึง เอาว่าเอาว่า นี่ ยังรออย่างที่ยังตรึงไม่ดึงนี่ไง เฮ้ยรอบนี้ไอ้นี่ไอตัวกราฟิกเขาทำมาดีอยู่นะ เห็นไหมแอนิเมชันอ่ะมันมีหันซ้ายหันขวาด้วย มีเลิกลักเลิกลักแล้วก็กด continue นะครับ พร้อมที่จะลงไป fight กันมานานแล้วฮะโย มาว่ามาว่าโยอันนี้ก็เสียงจากเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอะไรแต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยกินสเปคนะคนดูนะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับตัวมือถือเราน่าเย็นเลยนะครับพอตัวเลยนะ ใช้ได้อยู่นะเนี่ย เอาว่ะ รอเลยดิครับ เย้บอย โหลดนานแท้ลูกพี่ โคตรรอโคตรตรึงไม่ดึงนี่ไงเนี่ย
Biohazard container.
มาแล้วว่ามาแล้วว่าเอ้ยได้เล่นโดรนนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ เฮ้ยทำไมมันหน้าตามันขาดขาดหายสัญญาณ มึงปิงไม่หนีรอบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับกราฟิกก่อนนะคนดูนะ setting ตรงนี้แล้วก็อันนี้ gyro ไม่เปิดอยู่แล้วนะครับ ขอเปลี่ยนเมนู sound effect ไม่ใช่เสียงเพลงเสียงเพลงปิดไว้อยู่แล้วกราฟิกเฮ้ยกราฟิกมัน limit เท่าไหร่วะ60ได้อยู่แล้วอันนี้ depth of field ก็ปรับได้นะคนดูนะ bloom V ทรง V sync นะครับต่างๆนี่โอ้กราฟิกเป็น ultra เลยเหรอวะปรับ depth of field หน่อยไว้สัก65พอ โอเคโค้ชครับออกมา ไปลุย ทำไมทีมเรามันหาไม่เจอเลยหรือไงอะ บอมอยู่ไหนข้างล่างเหรอ
10 seconds of prep time left.
เอาเฮ้ยมันมีแววแหลกนะนี่ คนดูเอามีแววแหลกนะ โอเคเพื่อนเราเห็นแล้ว
Biohazard container marked. Let's move. We've got some highly toxic materials to secure.
ไปเลย ดิเพื่อน เฮ้ยแต่ทำไมกราฟิกมันดูเน่าๆลงวะ เฮ้ย มันลื่นขึ้นแต่กราฟิกมันดูเน่าๆลงนะนี่คนดูผมบอกเลย What the heck กราฟิกเน่าลงอยู่เน่าลงอยู่คนดูเน่าลงเน่าลงจริงด้วย เอ้ยไม่เป็นไรครับคนดูนะ มันเล่นอย่างนี้ก็โอเคอยู่ได้อยู่เฮ้ยคนดูมันออกมาแล้วว่ะ มันมีตัวนึงอยู่ตรงนี้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เนี่ยผมว่าแล้วเซิร์ฟแม่งแตกเหมือนเดิม ใช่เลยกี่รอบก็กี่รอบนี่ เอาอีกแล้ว มันเปิดทุกรอบแตกทุกรอบเซิร์ฟโอ้โหคนดูเกมแม่งกูอย่างชอบเลยมึงนี่ จะเอายังไงกันแน่วะเกมเนี้ยดูดิคนดูเอา โอ้ คนพ่อคนแม่เซิร์ฟแตก ปีนขึ้นไปครับนั่นนั่นนั่น <laughs> เงาอีกแล้วเหรอฮะเอา มันเอาอีกแล้วอ่ะคนดูเซิร์ฟ เล่นกูอีกแล้วนะเซิร์ฟนี่สงสัยอย่างที่บอกเราคนดูถ้าไม่รีบก็อย่าพึ่งนะครับเซิร์ฟแม่งแตกอีกแล้วเฮีย ว่าตาเอาดูเถอะคนดูเอาดูเถอะ เอากูลอยไปนู่นละ โอ้โห อย่างชอบเลย
Hostiles.
เอายิงไม่ตายซะด้วยนะประเด็นน่ะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูผมแตกนะคนดูนะ อ๋อ
Enemy spotted.
ดูดิ กูยังชอบเลยเซิร์ฟแม่งโคตรดี เอาอีกแล้วเหรอเปิดทุกรอบพี่เป็นทุกรอบเลยนะนี่ฮะ เอ้ยไอคนบริหารเกมนี่มันไม่รู้เรื่องหรือไงวะ <laughs> แม่งเซ็งว่ะ อู้ what the heck โคตรรอโคตร
Let's see if they run better than they hide.
ตรึงคนดูแต่เป็นเซิร์ฟมันแตกจริงว่าผมบอกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับว่าแล้วว่าเซิร์ฟมันต้องแตกนะต่อให้มันเปิดรอบใหม่ก็เถอะอันนี้มันเปิดรอบแบบ ประจำเดือน กันยานะคุณดูนะ <coughs> เนี่ย โอ้ยังหน่วงยังแตกคนดูเซิร์ฟ what the fuck
And what do you think you're up to?
ลองเปิดลองปิด VPN นี้มันช่วยไหมวะ ผมอาจจะไปเผลอเปิด VPN ก็ได้เราลองปิดดูก่อนนะครับ ผมเปิด booster ในของ Gear Up Booster เซิร์ฟแคนาดานะ อาจจะดีขึ้นก็ได้ถ้า ปิด
Enemy operator spotted.
เฮ้ยดีขึ้นอยู่หรือเปล่า เฮ้ยดีขึ้นอยู่ดีขึ้นอยู่คนดูไม่น่าไปเปิดเลยโอเคไม่ดีแล้วเนี่ยแม่งค้างละ มันมาหายอะไรอย่างงี้ นะ
30 seconds left.
เซิร์ฟกูยังชอบเลย ทำไมมันไม่เปิดทั่วโลกไปเลยวะเซิร์ฟมันไม่พร้อมเหรอหรือยังไง โอ้โหดูคนดูกว่าจะเล่นจบแต่ละตานี่แม่งค้างจัดๆสวยเพื่อนทำดีครับ สวยสวยสวยตึงเปรี้ยตึงเปรี้ย
Securing the container. Hold this position.
ตึงจัดๆ เอาอีกแล้ว
Hostiles are trying to reclaim the container.
เฮ้ยแต่ภาพมัน drop ลงนะ drop ลงกว่าเมื่อก่อนอันนี้ปรับ ultra แล้วนะครับ ยังไงยังไงยังไงเพื่อน
Only one friendly left standing.
สวยยิงทะลุปูนในสัตว์กูยัง
10 more seconds.
ชอบเลย มันเซิร์ฟมัน ping ไงคนดูนะต้องเข้าใจครับ ว่าไตรเฮก
Tango located. One enemy remaining. The enemy team has been eliminated. Give yourselves a pat on the back.
เฮ้ยชนะเฉยว่ะกว่าจะจบได้ มาว่ามาว่า นี่รอบต่อมาเราสลับไปอยู่ฝั่งนู้นบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ เราได้เล่นลุกว่าโอเค ติ๊กแล้วพี่ select แล้ว let's go เนี่ยเซิร์ฟแม่งแตกจัดกดคลิกแล้วแม่งไม่ชอบ <laughs> อุ้ย มาว่ามาว่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ let's go let's go เอาจริงๆใครไม่รีบอย่าเพิ่งมาเล่นกันได้นะครับเรนโบว์เนี่ยมันเซิร์ฟมัน ping อยู่นะตอนนี้นะ ping แบบแตกจัดอะคนดูเพราะว่าแบบมันเซิร์ฟมันอยู่ไกลอะเซิร์ฟแคนาดานะฮะมันเลยทำให้ ping นะครับ ขนาดใช้ booster ช่วยแล้วนะมันต้องรอเขาอัปเดต patch ใหม่อะไรเหมือนรอบที่แล้วที่เขาทดสอบแหละเหมือนกันเลยนะครับอาจจะต้องรอเขาแก้ในจุดๆนี้นะฮะ มา โย่อันนี้ก็เสียงเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงอลิกงาเป้ง
Than the enemy.
มาว่ามาว่ารอบนี้พี่ต้องโชว์เทพนี่แต่ภาพมัน
Fix that.
drop ลงกว่าเมื่อก่อนนะท่านผู้ชมนะบอกเลย นะครับนี่แล้วก็ ping จัดๆเลยนะ โอ้ดูเถอะ เดินไปแล้วก้าวหนึ่งแม่งย้อนกลับมาที่เดิม
Keep calm at all times.
กฎของการย้อนเวลาคือไม่หันกลับไปไอ้สัสตอนนี้แม่งหันกลับรัวๆเลยคนดูมึงบ้าไปแล้วหรือ โอ้ยโคตรวาร์ปเลยอ่ะคนดูนะอย่างที่บอกเลยนะครับถ้าไม่รีบก็รอก่อนนะครับเซิร์ฟมันแตกอยู่นะครับช่วงนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Rainbow Six Mobile นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะจ๊ะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดูนะไปดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่บายจ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย